อันนี้ต้องต้องแนะนำกันหน่อยเพราะเครื่องดนตรีของบลูแกรสเนี่ย เราต้องทำความรู้จักกันหน่อยบางทีเรียกชื่อไม่ถูกกันผม <laughs> มันคือคล้ายกีตาร์อาจารย์
ครับ แต่ว่ามันจะมีสายที่ยกสูงขึ้นมา
อ่า
และคอคอจะค่อนข้างใหญ่นะครับ เพื่อได้รับน้ำหนักแรงตึงนะครับ มันจะสายค่อนข้างตึง
จะไม่ใช่แบบเล่นแบบผมนี้
ใช่ครับมันต้อง
ต้องวางอย่างนี้
มันต้องมีแท่งเหล็กให้เขาอันหนึ่งนะครับ
นี่แท่งเหล็ก
แท่งเหล็กให้เขาอันหนึ่งแล้วก็
นิ้วของอาจารย์ใช้เหล็ก
ใช้สายทุกอย่าง
เหมือนแบนโจแบนโจของอาจารย์พรเมื่อสักครู่
ใช่ครับใช้เหมือนเหมือนกัน
อาจารย์ลองเสียงหน่อยฮะ
นี่คือสายเปล่าจะได้สายเหมือน ครับอันนี้จะเรียกลำโพงเหมือนกัน
นี่ลำโพง
ลำโพง
ถ้าอาจารย์เล่นแบบเมื่อสักครู่มันเป็นคอร์ดนะ
เป็นคอร์ดเหมือนกันครับ มันก็จะคุมได้เหมือนกัน
โอ้โห โซโล่ไปด้วยแล้วแถมเหมือนดนตรี
ใช่ครับโซโซโล่มันจะโซโล่ไปด้วยแล้วคุมคุมไปได้ด้วย
มันไม่มันไม่มีสายแจ็คอะไรนะอาจารย์
ไม่มีแต่
แต่เสียงมันดังมากนะ
ดังมากเพราะว่ามีมีตัวขยายเสียง
อ๋อตัวนี้นะ ราคาตัวนี้ราคาแพงไหมครับ
<laughs> ก็ประมูลมาใน eBay ครับ ก็ผมต้องการได้ยี่ห้อของชื่อเครื่องชนิดนี้เลยก็ยี่ห้อ Dobro
Dobro
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเขาขายกันจริงๆในมือใหม่ๆเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ห้า up เนอะห้า up
ห้าหมื่นกว่า
ยังไม่ได้รวมนำเข้า แต่เผอิญอันนี้ประมูลมันก็เลยแบบโชคดีมาก
อ๋อ
ได้ได้มาในราคาที่รวมนำเข้าก็ห้าหมื่นพอดีพอดีครับ
ห้าหมื่นกว่าถ้าเกิดว่าใหม่ๆเลยเนี่ย
ผมก็ก็น่าจะ
เป็นแสนไหม
ก็น่าจะไปไปได้ถึงเหมือนกัน ถ้าถ้าถ้าแบรนด์นี้นะครับถ้าแบรนด์นี้
อ่า อ๋อมันเป็นแบรนด์ของมัน
แบรนด์นี้ถ้าแบรนด์นี้
นะครับนี่คือ Dobro อาจารย์ถ้าอาจารย์ดีดไม่ต้องกดอะไรเลยมันจะเป็นคอร์ดอะไรฮะ
คอร์ดคอร์ด G ครับ
คอร์ด G อ๋อ
ถ้าเราทาบให้เป็น C D
อ๋อดังนั้นเราเล่นคอร์ดได้
คอร์ดได้คุมได้
เราโซโล่ได้
คุมได้
เหมือนเหมือนกีตาร์นี่นะ โอ้โหคุณผู้ชมครับ
มันก็จะคุมคอร์ดได้เหมือนกัน
ครับมีคอร์ดมี โอ้โหมีโซโล่ด้วยนะอาจารย์เอกเมื่อสักครู่เล่นแมนโดลินไปแล้วเล่นแบนโจด้วยเล่นโดรโบด้วย
ครับ
ทุกอย่างเหมือนกันไหมฮะคอร์ดคอร์ดคนละอย่างหมดเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
คนคนเดียวเล่นได้หลายอย่างอาจารย์ต้องไปจำคอร์ดหลายแบบเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่คืออาจารย์เอกครับขอเสียงตบมือนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ